สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ 2567 อันดับแรกจะมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 66 บาท 20 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 63 บาท 20 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 70 บาท 40 สตางค์ปรับบวก เพิ่มมากขึ้นหน่อยที่ 1 บาท 89 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 40 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนวันนี้ 73 บาท 39 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 68 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาท 39 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 52 บาท 45 สตางค์ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น 49 บาท 45 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 26 บาท 23 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 23 บาท 23 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 28 บาท 85 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 25 บาท 85 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 34 บาท 11 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 31 บาท 11 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 36 บาท 70 สตางค์ราคาก็ทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆราคาท้องถิ่น 33 บาท 70 สตางค์นั่นเองครับนี่ก็คือยางวันนี้ก็คือยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีนั่นเองครับสำหรับราคายางพาราและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ